เฮานั่นแหละคือสุดนาแล้ว
อืมบัดนี้เฮงเต็กแล้วเขาบ่ลอยก็บ่อยู่เลยเนาะ
แม่นแม่น
เฮงมีแต่เรือนห้างได้อยู่หั่นว่ะ
แม่นอยู่ในนี่ก็ดีแล้ว
โอ้บัดนี้ไปถมเดินนี่สิเฮ็ดเรือนใหม่บ่คือว่าแนวใดไปถมเดินเรือนไผ
ถมไปซื่อๆนี่แหละ
ถมไว้บ่ให้มันเพียงบ่
แม่น
เห็นว่าเจ้าสิปลูกเรือนขึ้นอีก
บ่
เออ
บ่แม่นบ่ว่าจะไปอยู่น้ำผัวต่างประเทศบ่ได้อยากไปบ่
บ่เราอยากอยู่นี่
เราเราเคยชวนอยู่บ่เราเคยชวน
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทย และก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาพบพ้อกับช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่จ่อยก็ได้เดินทางมา หาทางนางแดงพี่น้องเนาะก็อยู่ที่เฮือนอยู่ที่ชานเพิ่นเนาะกลับมาบ้านน้องแดงเนาะของเมียตาญาหรือว่าเมียบ่าวยาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะ รอบๆเพื่อนเพิ่นเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจเนาะหลังจากบ่เจอกับบ่ได้เข้ามาโดนพอสมควรพี่น้องเลยเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องไปถูกเพื่อนน้องแดง
มาหาน้องแดงมื้อนี้พี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมน้องกัน มานำกันกับทีมงานตัวเองเนาะได้ก็เบิ่งชมกันพี่น้องเนาะเรื่องราวของ
อ่าตัวหมดเลยพี่น้องเพิ่นไปใช้เลยนะ
เพิ่นก็เมื่อบ้านเพิ่นมาแล้ว
โอ
สบายดีน้อง้แดง
สบายดี
อ๋อ้
โอ ยบ้านโคกเล้งบ้านน้องแดงมีฮอดในมะขามขั่วนี่พี่น้องนี่
นายมาขามคู่
พักหมักจิกเลยนี่นะ
อ่ากินยังนางแดงเนี่ยนี่
กินแกงไก่
ห่วย
โอ้
หมดเลยบ่นี่
เบิดแล้ว
แกงไก่นะ
น้องแดงสบายดีเด้
ทันบ่หมด
สบายดี
อ
เป็ดแล้ว
กินได้บ่ในมะขามนี่
ได้
โอ้แข็งแค่นี่
สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อบ่เวียง
สบายดีเด้อ
สัมภาษณ์น้องแดงดู
บ่เวียงในมะขามขั่วบ่เวียง
น้องแดง เออสบายดีเด้อน้องแดง
แข็งขนาด
สบายดี
โดยอ่ะอ่ะพี่น้องไงเนาะวันนี้ก็มาหาน้องแดงอยู่บ้านอยู่เฮือนเลยเออเด้อเป็นอะไรอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่น้องแดง
โดย
พอไปย่างเขาไปนั่งอยู่นี่ได้บ่ต้มไก่บ่มื้อนี้คือมีแต่คนไก่
ได้ โดย
เออกินเบิดเลยต้มไก่น่ะ
เบิดแล้ว
เอาแล้ววานนี่ต้มไก่เบิดแหละ
ทำแต่ล่างถ้วย
เนาะที่ว่าสิมากินข้าวน้ำอยู่เห็นอะไรบัดนี้สิต้มเป็ดบ่ให้กินบัด
บ่มีเต็ก
บ่ได้พ้อกันนี่
เป็นปีแล้วเนาะ
ปีกว่าสิฮอดสองปีแล้วเด้นี่เนาะ
เออ
ใกล้สิฮอดสองปีแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อทางน้องแดงนี่
จุดนี้ข่าว
แต่
ใช่เบาดีน่ะ
ว่าเอาผัวบ่
จักแล้ว
เอาแล้วบ่ผัวนะ
มันไปเปิดคลิปนี่
เอาแล้ว
เอาแต่งตอนไหนน่ะ
โอ้ยดูไปตั้งตกข่าวเองเจ้าบ่จักข่าวนี่
เรานั่นเรียบร้อยแล้วตูมไผแต่ง
เออ
ข่อยเว้าหยอกน้องแดงซื่อๆข่อยฮู้อยู่แล้ว
แล้วเรียบร้อย อ่า บ่บ่หยอกกันสิบ่
แม่น
อืมๆเออมื้อนี้คือว่าอยู่เฮือน
แม่น
ปกติเจ้าไปไส
ปกติก็ไปหา อันน่ะไปหาขุดบางเทื่อก็รดผัก
หาคูโทษทักคนหยังบ่ได้ไป
หาหาคุดอีปูบ่
อัน บ้านเขานาสองนาแซงนำเพิ่นบ่
ยังยังบ่ได้น้ำกำลังปล่อยน้ำมา
อ๋อกำลังเอาน้ำเข้า
โดย
อืมอืมๆๆแต่อยู่พี่ก็เป็นอะไรมีความสุขมันยังดีอยู่บ่
ก็มีความสุขอยู่
เออบ่ได้มีหยังเดือดร้อนล่ะว่า
บ่บ่มี
อืมก็แต่ม้างเฮือนม้างหยังมาแต่พุ่นก็แม่นมาปลุกอยู่นี่แหละออกมาอยู่นี่เด้อเจ้า
โดยอยู่นี่
โอ้ตอนแต่งงานแต่งหยังกับอาญาก็แม่นอ่าอยู่เฮ็ดจัดขึ้นอยู่เฮือนหลังน้อยบ่คืออยู่เฮือนหลังใหญ่
บ่เรือนหลังนี้เรือนของเราเอง
อืมอยู่เฮือนเจ้าเองอ๋ออืมๆโดยเป็นจั่งใดโทรลมกันกับเลาอยู่บ่
ก็โทรอยู่ก็แบบนั้นแหละเราโทรไปก็บางเทื่อเลาก็บ่รับ
บ่โทรหาทางอาญานั่นบ่เพิ่นบ่รับบ่
โดย บ่
เป็นหยัง
ผิดกันแล้วก็บ่รับแหละ
ผิดกันผิดกันบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ก็เราก็บ่ได้ผิดดอกหั้นแต่โทรไปก็แบบนั่นแหละเราโทรไปหาเลา
อืมอันครับ อันคืออันที่ว่าเป็นในคลิปนี่ที่ว่าอันเพิ่นเว้าว่าเจ้าอยากเมืออั่นอยู่บ้านโนนยางนี่เจ้าอยากเมืออยู่บ่
เราบ่ได้เป็นคนเว้าว่าเราอยากเมือเราบ่ได้อยากเมือ
ไผอยากเว้าไผจะอยากเมือ
เราบ่ได้อยากเมือแต่ผัวเราน่ะเว้า เว้าไปซื่อๆแต่ แต่เราน่ะปากเราน่ะบ่ได้อยากเมือ
ของข้อยเปิดไมค์เปิดนั่นอยู่บ่ไมค์ไมค์ไมค์ดีดอยู่บ่เออแต่เจ้านั้นบ่ได้อยากเมือ
แม่น
แต่เลาน่ะอยากเมือ
แม่น เราเราชวนเราเมือแต่เราน่ะบ่ได้อยากเมือ
เออ อืม
เราน่ะมีความสุขแล้วอยู่ในนี้หั้น
อืมอืมๆๆอยู่นี่ก็พออยู่อยู่เว้าง่ายๆซะเนาะ
แม่น แม่น
อยู่ไสก็พออยู่
แม่น
อ่าว่าอยู่นี่ก็ส่ำอยู่เรือนตัวเองแล้วก็ใกล้กับอาวกับอา
แม่น อยู่พู้นแบบมันก็บ่ได้ใกล้จักไปสิเบิ่งเรานั่นแหละ คือสุดนาแล้ว
อืมบัดนี้แฮ่งเต็กแล้วเขาบ่ลอยก็บ่อยู่แหล้วเนาะ
แม่นแม่น
แฮ่งมีแต่เรือนร้างแหล้วอยู่หั้นว่ะ
แม่น อยู่ในนี้ก็ดีแล้ว
โอ้บัดนี้ไปถมเดินนี่สิเฮ็ดเรือนใหม่บ่คือว่าแนวใดไปถมเดินเรือนไผ
ถมไปซื่อๆนี่แหละ
ถมไว้บ่ให้มันเพียงบ่
แม่น
ยันว่าเจ้าสิปลูกเรือนขึ้นอีก
บ่
เออ
บ่แม่นบ่ว่าจะไปอยู่นำผัวต่างประเทศบ่ได้อยากไปบ่
บ่เราอยากอยู่นี่
เราเราเคยชวนอยู่บ่เราเคยชวนเจ้าอยากให้ไปอยู่บ่ชวนไปอันต่างประเทศหั้นนะเคยชวนบ่
ก็บ่ได้ชวนเราเราบ่ได้อยากไป
บ่ได้ชวนซ้ำ
อืม
สร้างเฮ็ดแท้
เว้าว่าบ่อยากไปแล้วเลยบ่ชวน
เป็นอะไรคือบ่ชวนชมเชียกชวนเมียไปแท้ต่างประเทศเนาะ
เอ้ยอยู่ตัวเองอยู่ไสก็ชวนเมียไปอยู่หั่นแล้ววะ
เออ
จังถึก
เราชวนเราไปเราก็บ่ไปเราเคยอยู่นี่แหละเดะ
อืม
บ่อยากไปเลย
เว้าง่ายๆว่าเคยอยู่นี่แล้ว
แม่น
แล้วก็บ่อยากไปทางใด
แม่น
อ่า
เข้าในมะขาม
อ่าอยู่บ่ได้เคยออกไปข้างนอกอ่าสบายดีเด้อ
แม่มะขามขวด
จื้ออยู่บ่นี่จื้อชื่ออยู่บ่นี่เว้าหยังนี่
บ่จื้อ
ฮะ
บ่จื้อเลยได้
บ่จื้อบ่จื้อ
บ่จื้อจื้อภายในเอามานำนี่
บ่คบกันปีเดียวบ่จื้อได้เดี๋ยวนี้
มานำนี่จื้อภายใน
บ่จ้อยเหรอติ
ฮะ จื้อบ่บ่จื้อข้อยได้จื้อบ่
บ่จื้อจักคนเลย
เอาแล้วว่านี่
เอาแล้วบ่จื้อฮอด
ต่างว่าแท้นี่
บ่เจอฮอดบ่จ้อย
มาเลยแต่พอเราจังบ่ชวนไปต่างประเทศนำแน่เนาะ
เออบ่เจอฮอดบ่จ้อย Channel เนาะ
เออ
อืม
บ่จื้อจักคน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้พบพ่อกับเพิ่นปีกว่าเกือบสองปี
เพิ่นบ่เจอซับ
บ่จื้อซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอะไรคืออันเป็นอะไรคืออันบล็อกบล็อกเพจบล็อกหยังทีมงานนี่เป็นอะไรคือว่าบล็อกเจ้าน่ะ
โทรศัพท์เราตาย โทรศัพท์เราตกน้ำ
บ่
อ๋
เออ
เราก็บ่ได้ติดต่อหาไผ
อ
บ่ติดต่อหาไผเลย
บ่
บ่ได้มีโทรศัพท์ใช้บ่คุมื้อนี้
บ่
มีแต่ผัวเราซื้อให้หั้นแหล้ว
แต่เป็นเพิ่นเพิ่นตั้งเพจให้ใหม่
แม่เพิ่นตั้งให้เฮ็ดให้ใหม่
สมพอหั้นแหล้วเนาะ
เออแต่บ่แต่บ่มีเพจไผเลยบัดนี้
บ่มี
แต่ว่ายังติดต่อให้บ่ได้เนาะ
เออ แม่นเพราะว่าปกตินี่ถ้านางแดงเราอั่นอ่าเพจเก่าเราแต่กี้เราสิแชตหาผู้นั้นผู้นี้อยู่เนาะ
แม่นแม่นบัดนี้โทรศัพท์เราตายได้สุดนะหั้นเดะแล้วก็ก็เลยก็มีเรามีอั่นโทรศัพท์ผัวเราซื้อให้เราสุดนะหั้นเดะ
อืม อืม
แล้วก็
ชื่อใหม่แล้วบัด
บ่ซื้อแต่ตอนนั้นเรามาเอาเรานี่เด้
อืมแล้วมาอยู่จักมื้อมาอยู่บ้าน
เราก็จื้อบ่ได้
ฮอดบ่10มื้อฮอดบ่
เราก็บ่รู้เดะ
บ่รู้บ่จื่อ
บ่จื่อ
เฮิงแต่บ่ฉาเฮิงแต่บ่
แต่เหิงเติบ
ประมาณ 10มื้อประมาณอาทิตย์ทิศทิศปลายนะเบิ่งนี่เนาะ
สิสิเป็น ทิศบ่วะ แม่น
อืมบัดนี้ก็อยู่ไปกับอาวกับอ้ายแหน่เนาะ
แม่น
อืมมีไฟก็ต่อมาจากเรือนอาบ่
แม่นตอบนี่แหละ
อื ม
ก็เหงาแล้วในนี่เนาะ
โดย
อยู่ผู้เดียว
อยู่อ่าหมู่ก็มีอยู่บ่
มีอยู่เพิ่นก็อยู่เรือนไผเรือนมัน
เพิ่นออกมาเล่นบ่
บ่
อยู่เฮือนไผเฮือนมันก็เหงา
บ่ได้มาเล่นบ่
แม่น
แหละ
ว่าง่ายเจ้าก็อยู่แบบแบบคือเจ้าอยู่พุ่นเนาะบ่ค่อยมีหมู่เนาะ
แม่นเราก็บ่มักหมู่ปานใดหั้นนะเราก็บ่มักเข้าหมู่ปานใดอยากอยู่แต่ผู้เดียวหั้นนะ
อืม อืม อืม
แฮงเหงาซะกันว่านั่นน่ะหมู่ไผก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันเนาะ
แม่น
อืม
อืม
เป็นจั่งใดมีเอ่อคนเข้ามาหามื้อนี้ฮะแปลกอยู่บ่
อื้อหือ
ฮะ
บ่าวหยังอันนี้
บ่บ่อย
เออ
บ่าวบอย
เอาจื้ออยู่โว้ยเว้าตั๋วข้อยเว้าบ่จื้อ
โอ้ย จื้อหั้นแหล้วน้องแดงสิบ่จื้อ
อืมจื้อแต่บ่บ่อยบ่ข้อยจื้ออยู่บ่ฮะ
บ่จื้อ
ป๊อเต๊ะบ่จื้อข้อยมันก็เบิดเท่านั้นแหล้วบาดนี้เนาะข้อยให้เงิน
อ่านว่าเจ้าบ่หล่อจังนี้
เนาะ
จื้อแต่บ่จ้อยโอ้โหพี่น้องเอ้ย
คือแต่บ่บ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องแดงจื้อเขาเฉย
โดยโดยหากแต่ว่า
เป็นนำเราเตี้ยนี่บ่
อันแม่นอหลีบ่สว่าสิพากันเมือขายนาอยู่พุ่น
แม่นเราสิมาปลูกอยู่พี่เด้เราสิมาซื้อเอาอยู่พี่
มีคนอยากขายอยู่พี่
แม่น
อืม
เจ้าคือบ่ให้อ้ายยาซื้อให้อยู่พี่
เออเจ้าให้ผัวจะซื้อ
ให้เราซื้อให้อยู่พี่แล้วอยู่พุ่นก็ป้าไว้แบบนี้
เจ้าก็บ่ต้องขาย อืม
บ่ได้บ่
ย่างหยังน่ะ
เราบ่ซื้อบ่
บ่ได้แบบแบบเราปิ้นไปปิ้นมาหั้นนะแบบ แบบลาวรถนี่เราก็เราก็อยากให้ไปส่งอยากให้ละไผเราน่ะไปส่ง
ใช้รถน่ะอันนี้ อันดำๆนี่บ่
ใช่เหรอ
แม่น
คันตัวหนึ่งหั้น
เออเพิ่นขี่ไปแล้ว
แม่น
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ส่งรถ
แม่น
อืม
ซื้อให้แล้ว อยากให้เอาไปส่ง
แม่น
เอาแล้วคือเว้า
อืม
มาสร้างว่าแท้
แบบนั้น
เพิ่นว่าบ่มีอันนั้นบ่มีเงินบ่มีงบเพิ่นว่าเอาไปส่งซะ
คือให้ซื้อซะเนาะ
เจ้าให้กันกับลาวบ่
ก็
ตอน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 ที่ว่าเราบอกให้ส่งรถเจ้าให้กันกับลาวบ่
ก็เราก็บ่ได้ร้ายเลาปานใด
บ่ได้ให้บ่
แม่นแบบร้ายแหน่แบบบ่อยากร้ายแหน่
บ่ให้เราบ่เว้าดอกเนาะ
อยากให้แน่บ่ให้แน่
เมียให้นะนี่นะเราจะเว้าในนั้นนะเนาะบ่เวียงคันเมียบ่ให้เราบ่เว้าดอกเนาะ
อืม
เราเว้าประชดเจ้าแล้วนั่นน่ะเจ้าไปให้เรา
เป็นหยังเอาอ้ายสิขอถามเป็นหยังกินทองจังบ่บอกอายๆแน่
เอ้า บางเทื่อบัดเอาบัดบ่เอาหั้นน่ะ
อันใด
ก็บ่ได้บอกแหละ
เอาแบบบ่เอาแบบใดเป็นได้แบบใดเอาแบบบ่เอาฮะ
เอาแบบบางเทื่อซุมเราบางเทื่อบัดบ่เอาแบบเอาหั้นนะ
ไผเป็นคนเว้าว่าบัตรเอาบัตรบ่เอานะเจ้าบ่หรือว่าทางอาญา
เลาหั้นแหล้วเว้า
บาง
เออ
บางเทื่อเอา บางเทื่อก็เว้าว่าบ่เอา
แม่น
คันว่าสิบอกส่งข่าวอันทางซุมอ้ายบัดย้านเราบ่เอา
แม่น
ย้านเอฟ
แม่นแนวนั้นแหล้ว
โอ้
อื
เว้าง่ายๆลักษณะแบบนี้นะว่าเวียงพังน้องแดงเว้านี่บางเทื่อโทรมาหรือว่าบางเทื่อเว้ากันนี่ข้อยสิเอาเจ้าอยู่
แม่น
บางเทื่อก็ว่าข้อยบ่เอาเจ้าจังซี่บ่
แม่น
อืม
อืมๆๆ
แบบนั้นมันก็บ่อยากมั่นใจคันสิบอกหมู่ก็บางเทื่อเพิ่นบ่เอาบัดว่าตัวอีกเนาะ
โดย
ก็เลยบ่จักจะอันมันสิแน่นอนว่าง่ายๆซะ
แม่นแม่นก็เลยบ่ได้ส่งข่าวซ้ำ
มันยังบ่แน่นอน
โดย
อืมๆ
แต่งงานแบบสายฟ้าแลบ
ไวคเดียวบ่เออ
ขางัวบ่
ก็ฆ่าหั้นแหละ
คนหลายบ่
อืม
อ้ายก็อยากกินลาบงัวเฮ้
เพิ่นบ่ได้
น้องแรก
เพิ่นว่าบ่ได้แจ้ง
ชื่อแต่บ่จ้อยผู้เดียวได้เบิดนี่น่ะ
เจอแต่บ่จ้อยผู้เดียว
แม่น
เบิ่งก่อนเอาโตลามาก่อนเด้อ
บ่จ่อยเราจำได้คนหล่อเว้า
บ่จ้อยมานี่นะ
เออ
น้องแดงมีอะไรจะถามนี่
หยัง
มีไผนี่น้องแดง
บ่าวบอยเราเว้ากินนี่บ่ว่าบ่จ่อยเด้
ว่าบอยตะกี้เด้ยังบ่ได้เปลี่ยนชื่อเด้แต่อยู่กับน้องแดงตะกี้มาวันนี้เราเปลี่ยนชื่อใหม่ได้เลยอืม
แสดงว่าเราจื้อ
คือว่าอยู่นี่เฮ็ดห้องครัวเลยน้องแดงเนาะ
แม่น
ใช้น้องแดงมีเป็ดบ่
นี่เด้
เป็ดน้อย
ไว้สิต้มเป็ดเด้
แต่เขาจะเจ้าจะต้มเป็ดเจ้าได้มื้อนี่
เป็ดเจ้าได้
คำจากมือเนาะ
อ่าค่ำพุ่นได้สิมื้อ
เมื่อมาเล่นน้ำเจ้าเลย
ต่างมาเล่นโลดๆมาเทื่อนึง
ไอ้น้องมาก็ว่าต้มเป็ดอยู่กินเนาะ
แม่
แม่น
เอาบ่ให้เฮ็ดบ่
ใช่เพิ่นต้มอยู่บ่
ฮะ
อะ
เอาแล
เอาแล้้วบ่ได้กินต้มเป็ดช้ำบัดนี้ฮะ
ว อ่าเนาะ
บ่จ้อยน่ะสิซื้อได้
บ่ได้กิน
บ่จ่อยสิซื้อก็บ่ยอมขายเดี๋ยวนี้
บ่ขายบ่เพิ่นสิซื้อ
ซื้อแล้วต้มกินบ่ได้กินข้าวเลยนี่ซื้อเป็ดแล้วมาต้มอยู่นี้
เอา
กินนำกันเนาะ
เนาะ
อ่า
ต้มกินนำกันได้
สมมุติตัวละแสนแต่ก่อยมาหาคนนี่ก็ฮะตัวละ20,000ฮะ
เนาะ
อ่า
นี่ไอ้บอสจะปลูกพักไอ้บอส
มันอ่ามุมมันเห็นกว้างอยู่บ่มุมกว้างอยู่บ่อืมเอ
เป็นนกขี้ซิวอืม
อ มันนั่น
เสียนแท้แหละ
อยู่พี่เนาะ
แม่น
ของเจ้าอะเนาะเออเฮือนอาเฮือนอา
นี่ของอ้ายนี่แหล้วเนี่ย
โดย
เฮือนใหม่ว่าง่ายๆถ้าเราเมื่อมั่งเอา
จะให้เขาเชียนให้อยู่บ่นี่
โตน้ำเฮือนหัน
เชียนแต่มุมอยู่บ่
เมื่อมั่งอะมาเฮ็ด
เป็ดไหนที่จะเป็น
จ้างเพิ่นเฮ็ดบ่คือว่าเอาอานี่เฮ็ดให้
สามสิบส่วนบ่
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
โอ้
สามสิบส่วนบ่
ทางเอาอาเฮ็ดให้ก็
ราคานะ บ่แหล้ว 37 38 พุ่นละ
ก็ซ้ำกันกับเฮือนเก่าเราเนาะซ้ำกันกับบ่องเราอยู่หันพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็สิ
จำซื้อร้อยเช้าหามันไปซื้อเนาะ
แอมมันยังคักแน่กว่าเก่ามีแต่อันมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ
ตามข้าวตามข้าวแล้ว FT บ่เห็นแต่หึงแล้วได้นี่
เออ ตามข่าวตามข่าว แล้วก็ทั้ง
แม่น
ไอ้ย่าเพิ่นให้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากเห็นเมียบ่เพิ่นอยากเห็นเมียเพิ่นบ่
ทั้ง คือโทรหาโทรหากันบ่ได้อันเปิดกล้องบ่
ก็เปิด
เปิดอยู่บ่
เปิดอยู่
มันน่ะบ่คือแบบนี้ได
เออ มันบ่กว้างคือนี่บ่จักเนาะกว้างบ่บ่บ่เฮาโทรหากันเฮาเปิดมันบ่กว้างส่ำถ่ายคลิปไปจักเนาะ
อันใด เอ้ยก็บ่เห็นหาซำนี้แหละว้าว
เออ
น้องน้องแดงขึ้นฮอดผัวบ่เดี๋ยวนี้นะสิโทรบอกเรามาเดี๋ยวนี้นี่
คิดฮอดอยู่บ่
เป็นอะไรผัวเมียกันที่บ่คิดฮอดกันฮะ
เราเราเสียใจได้เนาะอย่าใช่หัวแม่
อืม
คิดฮอดอยู่บ่น้องแดง หรือว่าบ่ได้คิดฮอดจักดีเดี๋ยวนี้
มันบ่แข็งว่ามักในในมะขาม
แข่กันแล้วในมะขามขั่วหึงนั่นเนาะ
มันกรอบ
แค่จนสิล้น
นี่ น้องแดงมื้อเช้านี่เราต้มไก่ถ่านานมาเรากินเบิด
ช่างเป็นแท้นะ
เราทื่นเด้
บ่เหลือจักดียังแต่โตยังบ่ได้ต้มเนาะน้องแดง
เงาด้วยบ่ตะเวียงอยู่นี่
หึ
เงาน้องแดงบ่ยื้อเจ้าบ่
บ่จื้อ
อีหยังอันนั้นน่ะ
แล้วเว้าตัวบ่จ๊ะ
ในหมัก
บ่น้องแดงจะเว้าตัวบ่ว่าบ่จื้อข้อย
บ่จืด
บ่จื้อเราบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
น้อยใจ
คือว่านะตอนนั้นเรายังเรียนอยู่อืม
คนหล่อบ่หลายจื้อแต่ว่าบ่อย
อืม
เนาะ
โดย
นี่บ่เคยน้องแดง
แม่นอันหลังนี้น่ะคือว่าเรือนน้องแดงที่เรามามั่งเอาอยู่พุ่นมาเฮ็ด
แล้วนอนอยู่นี่ อืม
อ่ามาเฮ็ด
ถ่ายได้บ่เนี่ยถ่ายได้เนาะ
ฮะ
ถ่ายได้หรือวะ
ถ่ายแล้วแหละถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืมเนี่ยน้องแดงแล้วนอนอยู่เรื่อย
คือว่าทางน้องแดงเพิ่นบ่จื้อเว้าเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันว่าปกตินี่ ทางอาญาบ่โทรมาหรือว่าเจ้าโทรไปน้องแดง โทรไปหาเพิ่นนี่
เราเราโทรมา
โอ้มีแต่เราโทรมาอย่างเดียว
แม่น
เจ้านี่บ่เคยโทรไปเลย
เราเว้ากับเจ้าหยังแน่คิดฮอดบ่
หาก
แล้วก็เว้าแบบนั้นแหล้ว
เออ
เจ้าต่อไปก็คิดฮอดเราอยู่ติ
จะ
มีบ่อย่าแกล้งหัวติเดมันแม่นหรือมันบ่แม่นนางแดง
อาคิดฮอดเราอยู่
เออว่าอย่างชั้นก็
เดี๋ยวว่า ตอนนั้น ตอนนั้น FC บอกว่าน้องแดงมีลูกแล้วเนี่ยมึงมึงบ่ได้มีลูกแล้ววะเดือน
บ่เราบ่ได้มี
บ่ บ่ได้มีบ่
อือ
เออแสดงว่าเขากี่ตัว
ไผ
แต่ส่วนเฮาแต่เฮาตอนเฮาท่านได้เข้ามานะ
ว่าน้องแดงท้องครั้ง
เออมีอันได้ลูกแล้วอะ
โอ้อะคุยกันเราได้สาสิได้จบคลิปก่อน
ดีกัน จบคลิปแล้วบ่
น้องแดงก็คิดฮอดอาญาอยู่ เดี๋ยวนี้ฮะอยู่คนเดียวมันก็เหงา
อยากให้เรามาอยู่บ่หึเป็นจั่งใดคือบ่อยากให้เรามา
อยากให้เรามาอยู่บ่หรือว่าบ่ให้เรามา เราบ่ทันเว้าว่าบ่อยากให้เรามาก่อนแหละน้องแดงเราก็อยากให้มาหั้นแหล้ว
เนาะ
เราก็คิดเบิ่งการใช้จ่ายไปมาแต่ละครั้งน่ะเนาะ
แม่นๆนี่แหละพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเฮาก็สิเอาเงินที่ในส่วนที่ว่าเราฝากมา
ปี้หยองปี้ยุ่นว่ามันแพง เอ้ามีเงินมาเซอร์ไพรส์อีกบ่เดี๋ยวนี้
เอาเงินอ่าทางอาญาเพิ่นฝากมาให้ทางน้องแดงนั่นแหละ
โอ
มามอ้บให้มื้อนี้
เอาแล้วเอามาแบบบ่ได้บอกน้องแดงล่วงหน้าบ่มีเบอร์ติดต่อ
อ่าเงิน เงินสองล้าน เงินสองล้านพี่น้องเพราะว่าเราก็บ่ได้โทรใส่เพราะว่าเพจของน้องแดงเงินสินับให้เบิ่งเด้อนี่เด้อนับเป็นนั่นเป็นเนบเนาะ
ญาติน้องแดงนับบ่คู่บ่
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เอาเบิ่งนำกันพี่น้อง
หก
FC
เจ็ดแปดเก้าสิบนี่ล้านหนึ่งนี่เด้อจะนับเป็นบ่
ให้น้องแดงนับอีกได้ยัน
อ่าลองนับเบิ่งอ่ะ
จังหน่อยสิว่าบ่เวียงนับเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยจะนับ หนึ่ง
คือแนวนี้ว่ะให้น้องแดงนับเบิ่งอีก
สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่อ่าจะลองนับเบิ่งมันฮอดอยู่บ่อันเนี่ย
นับอันละ
เนาะ เบิ่งนำกันหลายคนหลายกล้องกันนั่น
เจ้าจะว่าเศร้าแสนได้
สองสาม
อืม
สี่
นั่งเพิ่นกำลังนับพี่น้องกันเนาะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่านับตัวนั้นอีกบัดสองล้านพี่น้องเพิ่นฝากมาอ่าให้ทางน้องแดงแล้วก็เฮาก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ้าก็สิขอน้ำน้องแดงไปซื้อเอ็มร้อยกินบ่เออ
เก้าสิบ
บ่อย่าหรอก้
โอ
เอาบัดนี้
จังได๋น้องแดงคือเฮ็ดแบบนำเงินก็คือแบบคืนแบบหยังแท้อันนี้นะดีใจบ่จักดอกอันนี้เนาะบ่จ้อย
มี
อืม ไปซื้อหยังบัดนี้ได้เงินเลย
สิไปซื้อหยังน้องแดงได้เงินหลายแท้อันนี้
หก
แต่ได้
ยังบ่ฮู้
ได้สิจักน่าใช้ได้สิใช้เบิดอันนี้หลายกะเดาะนี่
อืม
ตั้ง 20,000พู้
มีอ่ามีแต่ว่าชุมเจ้ามันติดต่อกันอยู่กะมกขอบใจกะบ่ได้เอ่อเจ้าขอบใจนำดังก็ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เด้สิไปเอิ้นแม่นเนาะ
เออ
แม่นเพราะว่าจั่งใดเพิ่นก็เป็นผัวเมียกันแหละเนาะ
เออ แม่นแต่ว่าเพิ่นให้เฮามาให้เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกหั้นแหละ
จุดประสงค์เนาะ
แม่น
จุดประสงค์ของเพิ่นเด้
ก็ถือว่ามาฮอดอันมือน้องแดงเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่เวียง
แม่นแม่นน้องแดงกันที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกันเนาะ
น้องแดงก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อย20,000แม่นบ่น้องแดงจะนับเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ฮะ
สาวแสน
เอออยู่ดีมีแฮงคือเก่าพี่น้องไงเนาะก็เราก็อ่ามาอยู่อืมแม่น
เสียที่อย่างเดียวเหงาคิดฮอดผัวคิดฮอดอาญาตอนนี้ฮะ
แม่น
มันหนาวเลยนอนก็นอนก็บ่ค่อยหลับมันหนาวแฮง
ผ้าห่มโตๆอยู่เนาะ
แม่นผ้าห่มตัวโตมันบ่ได้อุ่นได
เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละบอกกันไป
โดย
ก็จะจบคลิปก่อน
อ่าโตยิ้มเปื่อยๆบัดนี้ได้เงินหลายบ่ฮู้แนวใช้
ทางใดก็ อ่ะสบายดีเด้อแดงเด้อ
สบายด
โดยป้า
โดย
ี
สบายด
เอาเอาไม้ไม้ให้อยู่
ีพี่น้องงานแต่งกะ
นี่แหละเฮือน
แต่งสายฟ้าแลบพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจนำทางน้องแดงนำ
น้องแดงพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายฮะก็มาถ่ายรับเราให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อแม่ FC เนาะสวัสดีและสบายดีสบายดี